สวัสดีครับผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แปลงทุเรียนนะครับ อยู่ที่แปลงทุเรียนที่เราลงคลิปไว้หลาย ๆ ครั้ง แล้วก็ตอนนี้ก็เจอคุณโรจน์แล้วอยู่ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับคุณโรจน์ครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
โอ้โหทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ตอนนี้หลังจากตัดลูกเสร็จแล้วเนาะทุเรียนเราตอนนี้ตัดไปครึ่งแล้วนะตัดหมดไปครึ่งนึง
ครับ อุ้ยเป็นไงบ้างผลลัพธ์ที่ผ่านมาครับเป็นไงบ้างครับ
ทุเรียนตอน เมื่อประมาณ8 วันที่แล้วนะผมตัดไปประมาณ6
อืม
ตัน 700 โลครับ
อ๋อแล้วก็
ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณสัก7 ตันได้ฮะ
โอ้เหลือประมาณ7 ตัน
ครับครับอีกจะเข้าอีกเมื่อพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะเข้าโทรมาแจ้งแล้ว
อ๋อ เป็นไงบ้างครับราคาอะไรต่างๆดีไหม
ผมเหมาไปครับเนาะ
เหมาไปเนาะได้ราคาพอใจไหม
เหมามืดครับ โอเคครับพอใจครับพี่
โอ้ <laughs> แล้วตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมจะมาอย่างที่คุยกับพี่ไว้นะผมอยากต้องการเสนอความคืบหน้าครับหลังจากทุเรียนตัดลูกเสร็จแล้วควรทำยังไงบ้างนะครับ
อืม
ก็อย่างนี้นะครับเพื่อนๆอันดับแรกต้องตัดแต่งกิ่งนะเดี๋ยวผม ตัดแต่งกิ่งทุเรียนก่อนนะครับพี่ตัดแต่งกิ่งก่อนแล้วก็
อืม
ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเร่งใบนะเราต้องปรับสภาพดินก่อนเนาะปรับสภาพดินโดยเราใช้ปูนโดโลไมต์ครับเพื่อนๆ
ครับ อืมอันนี้คือ โดโลไมต์ใช่ไหมฮะ
ครับปูนโดโลไมต์อันนี้โดนความชื้นนะ
ครับ
มันโดนความชื้นก็สีออกมันไม่เป็นขาวเนาะปูนโดโลไมต์
ครับ อ๋อโดนความชื้นแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมฮะ
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อืม
แต่ทำไมถึงใช้โดโลไมต์นะครับเพื่อนๆโดโลไมต์คุณค่าของโดโลไมต์นะฮะจะช่วยปรับ pH ดินเนาะเราใส่ปุ๋ยเคมีมาเป็นเวลานานเนี่ย pH ดินเราเป็นกรดครับ
อืม
เราต้องปรับ pH ให้ได้ประมาณ 5.5 ถึง 6.5 ครับจะเหมาะกับการพืชกินอาหารได้นะครับเนาะ
อืม
ต้นหนึ่งอายุผม6 ปีก็ใช้ประมาณสัก3 กิโลถึง4 กิโลครับต่อต้นฮะ
เอาลองดู
โดยหว่านรอบๆทรงพุ่มเนาะ
ทำยังไงบ้างครับเดี๋ยวให้คุณโรจน์ทำให้ดูเลย
ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับหว่านคือระหว่างในออกจากนอกครับหว่านในจากนอกทรงพุ่มฮะหว่านออกจากนอกหว่านทั่วๆเนาะ
อืมในออกอ๋อจากในทรงพุ่มออกนอกทรงพุ่ม
ครับ ครับออกจากทรงพุ่มฮะ หว่านลักษณะนี้ครับเพื่อนๆหว่านรอบๆครับหว่านรอบๆต้นประมาณ3 กิโลกะดูนะครับประมาณ3 กิโลฮะ หว่าน ระหว่างยังไงก็ได้ครับให้สัมผัสพื้นดินมากที่สุดนะครับเพื่อนๆครับ
อืม
จะทำให้ pH เราดินเรา สูงขึ้นมาครับเนาะ ให้ถึง 5.5 ถึง 6.5 ฮะ ปีจะให้ดีเพื่อนๆใส่สัก2 ครั้งครับเนาะ
อืม
การหว่านปูนเนี่ยครับปูนโดโลไมต์ตัวเนี้ยเพื่อนๆควรจะหว่านก่อนหรือหลังใส่ปุ๋ยเคมีสัก7 วันถึง10 วันเนาะครับนี่ครับรอบตรงพุ่งแล้วครับรอบตรงพุ่งแล้ว
อืม ครับ
ครับ แล้วหลังจากนี้นะครับผมจะพาไปดูการตัดแต่งกิ่งเนาะ
ครับ
ตัดแต่งกิ่งที่ถูกต้องนะครับ
อันนี้คือฝั่งต้นนี้คือต้นที่แต่งแล้วใช่ไหมฮะ
แต่งแล้วครับเพื่อนๆลองนับดูนะครับเพื่อนๆ
อ่าโอเคเดี๋ยว
กิ่งที่เห็นนะเดี๋ยวให้พี่ซูมเนาะกิ่งที่เห็นเนี่ยประมาณสัก20
ครับ อ่าเดี๋ยว
กิ่งครับเพื่อนๆ กิ่งละ3 ลูกก็60 ลูกแล้วครับเพื่อนๆแค่เนี้ย เราไม่จำเป็นต้องไว้กิ่งเยอะเนาะเอานะฮะ
อืม ครับ
แล้วตอนเนี้ยช่วยในเรื่องลมด้วยเนาะลมก็จะไม่ มันพุ่มมันทึบอะ
ครับ
ลมมาโอกาสที่ต้นจะโค่นกันเยอะครับ
อืม
ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะฮะไปดูต้นนู้นกำลังแต่งนะแต่ต้นนี้แต่งเสร็จแล้วลองดูนะครับต้นนี้แต่งเสร็จแล้ว
ครับครับ ครับ อันนี้ก็คือนี่เตียนหมดเลยเลี่ยนเลยนะฮะไม่มีใบเลย
ครับครับ ครับ
ครับ อืมโอเค
ก็เนี่ยครับพอหลังจากใส่ปุ๋ยนี่เสร็จแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ผมจะใส่เพื่อนๆครับเพื่อนๆถ้ามีโอกาสนะเพื่อนๆลองไปดูงานวิจัยของดร.สุมิตาผู้วโดลมนะฮะเขาจะให้คุณค่าเรื่องธาตุอาหารให้ความรู้เรื่องธาตุอาหารนะฮะเพื่อนๆลองเข้าไปดูเนาะแต่เพื่อนๆไม่มีเวลานะครับเราก็จะนำงานวิจัยของอาจารย์สุมิตาเนี่ยมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆนะครับ ทำไมถึงเราใส่โดโลไมต์นะครับเพื่อนๆปกติทุเรียนเราจะใส่ปุ๋ย8 24 24ใช่ไหมครับไอตัวกลางตัว24ตัวกลางเนาะมันจะไปกดธาตุแคลเซียมนะครับเพื่อนๆมันทำให้ ต้นไม้เราเนี่ยกินอาหารไม่สมบูรณ์นะครับแต่เราใส่ไอปูน โดโลไมต์ตัวเนี้ย แล้วทำไมเราใส่ปูนโดโลไมต์นะครับปูนโดโลไมต์เนี่ย1ปรับค่า pH ดินนะครับ2เพื่อนๆจะได้ค่าแมกนีเซียม แล้วก็ได้ธาตุอาหารแคลเซียมนะครับได้2ตัวนะครับแล้วได้ pH ดินขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญสุดนะครับ
อืม
พอดินเราเป็นกลางนะ 6.5.5 ถึง 6.5 เนี่ยมันจะปลดปล่อยฟอสฟอรัสนะฮะตัว24ตัว24ตัวกลางเนี่ยปลดปล่อยธาตุอาหารตัวกลางเนี่ยจะปลดปล่อยออกมาได้นะฮะโดยที่ว่า
อืม
pH ดินเนี่ย 5.5 ถึง 6.5 นะจะปลดปล่อยออกมาได้นะครับ
อืม
และทีนี้งานวิจัยของดร.สุมิตานะครับ ท่านให้เรานะฮะใส่ปุ๋ยคือท่านเนี่ยนำใบทุเรียนนำผลทุเรียนนำต้นทุเรียนครับไปวิจัยนะ
ครับ
ไปดูคุณค่าทางอาหารครับว่าทุเรียนเนี่ยควรจะใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับ
อืม
ดร.สุมิตาเนี่ยให้เราใช้ปุ๋ยทุเรียนสูตร15 5 20นะครับใช้แบบต่อเนื่องเลยนะครับเพื่อนๆ
อืม
จะไม่มีผลเสียต่อทุเรียนนะครับ
อืม
ในงานวิจัยนั้นนะครับทุเรียนต้องการธาตุอาหาร ประมาณนี้นะครับ15 5 20นะครับเมื่อก่อนผมเคยแนะนำเพื่อนๆให้ใช้สูตร15เสมอนะครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะผมดูงานวิจัยของดร.สุมิตาแล้วเนี่ยแล้วก็ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านเนี่ยทุเรียนถ้าเราใช้สูตรเสมอ15 15 15 3ตัวเนาะจะมีปัญหาเรื่องฟอสฟอรัสตกค้างในดินสูงนะครับ แล้วก็8
อืม
24 24ยิ่งอันตรายสุดเลยครับเพื่อนๆจะทำให้ต้นไม้เราเนี่ยมีค่าฟอสฟอรัสสูงพอค่าฟอสฟอรัสสูงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตไม่เต็มที่นะครับเพื่อนๆทีนี้ว่าเรามาพูดตรงเนี้ย
อืม
เป็นผลงานที่ รองรับก็คือเราจะถ่ายคลิปให้ดูโดยต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เตรียมต้นยันมีผลผลิตเลยครับ
ครับ
ดูนะครับเพื่อนๆว่างานดร.วิจัยของดร.สุมิตาเนี่ยได้เป็นจริงแค่ไหนนะครับ
คุณโรจน์ครับที่เห็นอยู่เนี่ยไอ้ต้นนี้ตัดแต่งแล้วแล้วก็จะเห็นเรื่องกิ่งนะฮะที่
ครับ
อยู่ตรงนี้นะฮะพวกกิ่งพวกเศษใบพวกอะไรต่างๆตรงนี้จะเอาออกไหมครับหรือยังไง
อ๋อ เนี่ยครับเพื่อนๆผมทำตามงานวิจัยของดร.สุมิตาเลยนะครับคือต้นไม้นะครับที่จะอยู่ได้เพราะดินนะดินเนี่ยดร.สุมิตาให้เป็นพระเอกนะครับสองอินทรีย์วัตถุเนี่ยให้เป็นนางเอกนะครับคือถ้าเรามีดินดี pH ดินได้นะครับแล้วก็มีอินทรีย์วัตถุเนี่ยจะทำให้ต้นไม้เรางามครับ
อืม
ก็เมื่อก่อนผมเข้าใจนะผมตัดแต่งกิ่งเสร็จผมต้องเอาไปกองไว้ที่อื่นนะฮะกลัวเป็นรากเน่าโคนเน่า
ไม่ อืม
ครับแต่ทีนี้ผมทำงานวิจัยทำตามงานวิจัยของดร.สุมิตาเลยนะครับ คือตรงนี้ครับ
อืม
พี่กบครับจะทำให้ เราได้อินทรีย์วัตถุอยู่ที่โคนต้นพืชเนาะ
ครับ
แล้วสองนะครับ จะทำให้เวลาเราหว่านปุ๋ยเคมีเราหว่านทับใบไปได้เลยนะครับ
อ๋อ
เราจะเข้าใจกันว่าใบปุ๋ยไปค้างใบพืชไม่ตกถึงดินนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่นะครับมันจะทำให้ปุ๋ยเราละลายช้าลงนะครับมัน
อืม
จะได้ธาตุอาหารโดยต่อเนื่องนะครับ ตามงานวิจัยนะครับ
อืม ไม่เป็นที่สะสมเชื้อโรคใช่ไหมฮะ
ครับไม่เป็นที่สะสมเชื้อโรคคือเชื้อโรคกับพี่กบครับถ้าดินพีเป็นกรดเนาะเชื้อโรค
อืม
จะชอบฮะไม่ได้ว่าดินทรงพุ่มทึบ
ครับ
เชื้อโรคจะชอบนะทรงพุ่มทุบ
อ๋อ
เราไว้พืชตามโคนต้นเงี้ยแต่ว่า เราปรับค่า pH ดินเป็นกลางแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาครับ
อืม
โดยข้อพิสูจน์คือจะถ่ายทำโดยต่อเนื่องครับ
อ๋อติดตามต่อไปเนาะ
เพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูตัด แต่งกิ่งเนาะ
ครับครับ
ด้านไหนดี
อ่า
เพื่อนๆดูนะครับตามการตัดแต่งกิ่งเนาะ
อ่า อ่าแป๊บหนึ่ง
เราจะช่วยในการ หลังจากตัดลูกเสร็จแล้วครับ อันนี้ตัดยอดนะครับ
แป๊บหนึ่งนะ
อันนี้ตัดยอดครับที่จับกันนะครับตัดยอดฮะ
อืมอืม
ตัดเลยเทียตัดให้หมดเลยให้เพื่อนๆเขาดู
อ๋อตัดยอดเลย
นี่ตัดยอดลงมาแล้วครับ
นะเพื่อน โอ้นี่ตัดยอดเลยนะครับผู้ชม
ครับ
ใช้อะไรตัดเนี่ยฮะเครื่องมืออะไรเนี่ย
เป็นเลื่อยแบตเตอรี่ครับ เลื่อยแบตเตอรี่
อืมเลื่อยแบตเตอรี่นะครับ
ครับจะทำให้สะดวกครับทำให้น้องขึ้นตัดได้ไม่เหนื่อยครับ
อืม
ครับกิ่งไม่จำเป็นต้องไว้เยอะนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูฮะ
อืม
ไม่ต้องไว้เยอะ ไม่ต้องเสียดายนะครับเพื่อนๆกิ่งยิ่งโป่งโรคแมลงเราจะน้อยลงครับฉีดยา กำจัดแมลงกำจัดศัตรูพืชก็จะทั่วถึงนะครับ นะ
อืม
ผมอยากให้เพื่อนๆดูติดตามนะแล้วก็ทำตามกันไปพร้อมๆกันครับ จะทำให้เราลดต้นทุนครับ เนี่ยกิ่งไม้ที่พี่กบเห็นนะด้านล่างเนี่ยเราจะไม่เอาออกนะครับเราจะไว้อย่างนี้เลยนะครับจะไว้อย่างนี้เลย
อืม อืม
อย่างที่ผมบอกนะครับเราปรับแต่ตอนนี้ผมหว่านปูนไปแล้วนะหว่านปูนโดโลไม้ไปแล้วนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็จะทิ้งกิ่งไว้อย่างนี้เลยนะฮะพี่กบมาถ่ายกี่ครั้งก็จะเห็นอย่างนี้นะฮะผมจะไม่ออกครับจะไม่ออกเลย
อ๋อจะเห็นอย่างนี้เลย อืม ตอนแรกเราเข้าใจว่าจะเป็นที่สะสมเชื้อโรคเชื้อราอะไรเงี้ย
เชื้อโรคครับครับ ครับใช่ครับ
อืม อ่ะเดี๋ยวดูกันต่อไปนะครับ
ครับดูกันต่อไปครับ
โอ้โหตัดซะแต่งซะเตียนเลยนะครับโล่งเลยนะฮะ
พี่กำลัง ครับเดี๋ยวดูเลยครับดูเลยฮะ
ผู้ชม
เราไม่ใช่ว่าเรา บอกให้ตัดแต่เราไม่ตัดต้องทำให้เห็นนะครับ
อืม
เดี๋ยว
สิ่งที่ควรระวังก็คือเรื่องเนี่ยความปลอดภัยเนี่ยแหละ
ครับความปลอดภัยครับ
อืมต้องระวัง
เพื่อนๆครับเนี่ยครับทุเรียนนะทิ้งมามันจะเป็นกิ่งนี้ใช่ไหมฮะ
อืม
จะเป็นกิ่งนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆจะให้ดีนะเพื่อนๆพลิกครับพลิกอย่างเงี้ยมันจะทำให้กิ่งไม่สูงเกินไปนะพลิกลงครับพลิกลง
อ๋อพลิก
ครับแต่ถ้าเป็นโอกาสได้ทำได้นะจะพลิกนะ
ครับพลิก
มันจะทำให้แน่นครับ แล้วจะกรอบครับนะฮะ
อืม
นะครับ
เนี่ยต้องพลิกกิ่งแบบนี้นะฮะ
ครับพลิกกิ่งจะดีกว่าถ้าทำได้นะแต่ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีเวลาทำนี้จะดีกว่า
แต่จริงๆควรจะทำนะใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
ครับพลิกกิ่งครับ เพื่อนๆเห็นแล้วไหมฮะเวลาเราใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะมันจะกลิ้งลงครับเนาะ
อืม
มันจะไม่หงายรองรับนะมันจะกลิ้งลงครับ ครับ
อืมอ๋อเวลาใส่ปุ๋ยปุ๊บ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กน้อยๆครับครับมันจะไม่
พอใส่ปุ๋ยปุ๋ยก็กิ้งลงครับ ไม่แบรับแบบนี้มันคว่ำแบบนี้นะ
ซ้อนมาก ใช่ครับใช่ครับฮะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสทำเนาะแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
โอเค อ
ถ้าสืวนเยอะๆก็ไม่มีเวลาทำก็ไม่เป็นไร
ม อืม
แต่มีผมจะให้ทำให้เพื่อนๆดูความแตกต่างเนาะฟั่มกับไม่ฟั่มนะครับให้ดูความแตกต่าง
อืม
นี่ครับให้ดูความแตกต่าง
อืมต้องคว่ำนะฮะแบบนี้นะครับผู้ชมครับนี่ฮะเราสังเกตเห็น
ครับ นี่เราจะทำตามงานวิจัยของดร.สุมิตาเลยนะครับเนี่ย
อ๋อ
ช่วยแต่งเลย
วันนี้ถ่ายคลิปก็อาจจะไม่นิ่งเนื่องจากระบบของกันสายมัน
ครับ
แบตเสื่อม
เพื่อนๆดูนะ
<laughs> โอเคนะครับ
นี่ครับพี่ลองดูฮะกิ่ง นะ
อือหือ
ครับ
ตัดแล้วนะครับ
โอเคฮะ
เนี่ย ไม่
ซ้อนไหม
ครับ
ทำไมต้องตัดครับกิ่งนี้ครับ
ซ้อนตัดได้เลยซ้อนตัดเลย
กิ่งนี้ทำไมต้องตัดครับ
มันซ้อนกันครับพี่
เพราะมันซ้อน
เทียตัดใต้ท้องหน่อยโอเค
อ๋อตัดใหญ่มากเลยนะกิ่งเนี้ย
ครับมันกิ่งมันตั้งเลยครับแล้วซ้อนกันฮะ
ไม่ อ๋อมันซ้อนกันสองกิ่ง
ครับครับ
อ๋อ
พี่ลองนะ
อืม
ตัดแล้วมองไป ดีสวยครับ
อ๋อ
เยอะมากก็ไม่ดี
โอเค
โอ้โหตัดเยอะมากผู้ชมครับ
ครับ
โล่งเลยครับ
เราจะเห็นบางสวนคือไว้กิ่งเยอะเนาะยังมีปัญหาเรื่องโรคแมลงฮะแล้วก็ลูกเอาไว้ไม่ได้เยอะนะครับ
อืม
ทำให้เห็นเลยครับนะครับ โอเค
แล้วก็
เปลี่ยนได้กิ่งใหญ่ๆกันเลยเพียครับครับ เดี๋ยวจะใช้เวลานาน เพื่อนๆมองพอมองเห็นแล้วเนาะ
มองเห็นนะฮะ
พอเห็นภาพ
เห็นพอเห็น
เดี๋ยวจะตัดอีกสองกิ่งล่างให้เห็นเนาะ
ครับอ่า
มีกี่กิ่งเนาะที่เห็นไม่มีกี่กิ่งนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวดูตอนเป็นลูกครับ เพราะปีนี้เราจะทำถ่ายทำแบบต่อเนื่องครับ เดี๋ยวตอนท้ายเราสรุปทีเนาะพี่เนาะสรุปที
ครับ
พี่งั้นพี่มีเวลาพี่ลองซูมเรื่องการโยงยอดนะ
อืม
ลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับเมื่อ 2-3 วันนี้ลมพายุมารุนแรงมากนะครับภาคตะวันออกแล้วนะครับ ตราดจันทบุรีระยองนะครับ มีปัญหาเรื่องทุเรียนโค่นล้มกิ่งฉีกลูกหล่นเยอะเยอะมากมายนะครับแต่ว่าเราใช้วิธีการโยงเชือกแบบนี้เนาะอย่างที่พี่กบเคยนำเสนอไปแล้วนะ
อืม ครับด้วยการโยงเชือก
เราไม่ร่วงนะไม่เสียหายเลยนะครับเดินดูไม่มีเสียหายครับลูกร่วงทั้งหมด6ลูกก็ใช่เนาะ
ไม่สิ
วันนั้น5นี่ลูก6ลูก
โยงแบบนี้ครับ
การโยงลูก โอเคไหมเทีย โอเคแล้วหลงก่อนกัน
เดี๋ยวนี้ไม่อิ่ม
โอเคงั้นเดี๋ยวขึ้นใหม่นะครับพี่
อ่า
เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมพาพี่กบพาเพื่อนๆมาดูทุเรียนการโยงลูกนะ
ครับ
อันนี้เป็นเคล็ดลับครับเนาะ ซึ่งเราเองเรายัง ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนนะครับ
ครับ
ให้ดูครับ พี่กบครับรบกวนพี่กบถ่ายทีเนาะ
อ่า
การโยงเชือกเราเนาะจะโยงอันนี้ผมตัดลูกไปบ้างบางส่วนนะจะไม่เห็นภาพเนาะ
ครับ ครับ
จริงๆแล้วกิ่งทุเรียนนะครับเพื่อนถ่ายนี้นะ
อ่า
ปกติเพื่อนๆครับถ้ามีทุเรียนตรงนี้เนาะเราโยงตรงนี้มีลูกตรงนี้โยงตรงนี้แล้วดึงเข้ากับต้นเลยนะครับเวลาลมมามันก็จะสะบัดอย่างนี้เพื่อนๆนึกออกไหมฮะจะสะบัดพี่ลองถ่ายดูจะสะบัดเนาะแต่การโยงของเรานะครับเพื่อนๆเราจะไว้ลูกตำแหน่งกลางตำแหน่งกลางกิ่งเนาะแล้วโยงกิ่งนี้มากิ่งนี้ไปกิ่งนี้อย่างพี่กบลองถ่ายดูนะ
อืม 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 อ๋อ
ถ่ายเห็นนี้
อ๋อนี่คือแบบนี้เลย
จะเป็นแบบนี้นะฮะเนาะเวลาโยกนะครับมันกิ่งมันจะช่วยกัน support ครับมันเหมือนโช้ครถยนต์นะครับโช้คมอเตอร์ไซค์นะครับ
อ๋อมันโยงจากกิ่งนี้นะครับผู้ชมนะแล้วก็ไปกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับ
ครับแล้วไปกิ่งนู้น
แล้วก็ไปกิ่งบนนู้นนะครับแล้วไปถึงยอดเลยนะครับก็โยงติดกันเลยว่างั้นเถอะโอ
แล้วขึ้นยอด ครับ ใช่เวลานี่คุณสมบัติอย่างนี้นะที่ว่าได้นะครับเพื่อนๆ
้ อืม
เวลาลมโยกเนาะมันจะช่วยกันมันจะดึงไปพร้อมๆกันมันจะหน่วงกันไปหน่วงกันมา
อืม
มันจะไม่พึบพับพึบพับอย่างเงี้ยฮะจะไม่พึบพับเนาะ
อ๋อ
เวลาทำให้ลูกเราไม่ร่วงไม่ขาดขั้วฮะแต่ถ้าเราโยงแบบนี้มันจะไม่เสียเวลาครับเพื่อนๆ
อืม อืม
ของผมเนี่ยทุเรียน13 ตันร่วงอยู่5อยู่6ลูกครับเพื่อนๆครับ
อืม13 ตัน
ครับร่วงอยู่6ลูกครับประมาณครับ
6ลูกเองที่หนักมากเลยที่
ครับ
3-4 วันที่ผ่านมา
ลมแรงมากครับเพื่อนๆ
ลมแรงนะมาก
อันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากสอบถามในการส่วนตัวก็ เบอร์โทรใต้ลิงก์นะเพื่อนๆลองโทรมาคุยกันแล้วเดี๋ยวผมจะมีภาพประกอบครับ
ครับ โอเคก็สรุปตอนท้ายนิดหนึ่งสำหรับวันนี้
เราสรุปเนาะสรุปครับเพื่อนๆการแต่งกิ่งทุเรียนนะเราไม่จำเป็นต้องไว้กิ่งมากนะครับ แล้วก็อย่างสองนะครับก่อนจะใส่ปุ๋ยหน้าหรือ ก่อนใส่ปุ๋ย7 วันหรือหลังใส่ปุ๋ย7 วันเนี่ยเราควรจะหว่านโดโลไมต์นะครับ
อืม
ไม่ใช่หว่านโดโลไมต์แล้วหว่านปุ๋ยตามเนาะอย่างที่เรารู้ว่าค่าโดโลไมต์จะทำให้ดินเป็นกลางเนาะ คุณค่าทางปุ๋ยอาจจะเสียไปบางส่วนนะฮะทางให้ดีควรใส่ก่อนหรือใส่หลัง7 วันนะครับสำหรับปูนโดโลไมต์ครับเพื่อนๆแล้วการตัดแต่งกิ่งเนาะเราไม่จำเป็นต้องไว้กิ่งเยอะนะครับเอาไว้กิ่งพอประมาณนะกิ่งจะได้ใหญ่อย่างที่ผมเห็นอย่างที่เห็นเนาะ
อืม
แล้วก็ใบนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆยังไม่ต้องเชื่อผมในปีนี้นะเราจะทิ้งใบไว้โคนต้นอย่างที่เห็นนี้แล้วนะครับทิ้งไว้โคนต้นเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างดร.สุมิตาบอกครับ
อืม
ดินคือพระเอก
อืม
อินทรีย์วัตถุคือนางเอกนะครับถ้าสองอย่างมีรวมกันแล้วนะฮะทำให้ต้นไม้เราเจริญงอกงามนะครับ
อืม แล้วกรณีที่เนี่ยจะตัดแต่งกิ่งแล้วจนถึงเก็บลูกแล้วนะใบเก่าที่อยู่อาการเป็นไงบ้างตอนนี้ใบยังดีไหมฮะ
โอ้พี่ลองดูใบนะลองดูใบฮะลองดูใบฮะ นี่ครับลูกยังเยอะนะครับแตกใบแล้วครับเริ่มแตกใบอ่อนแล้วใบยังดีครับใบดี
อืม
ไม่มีอาการโทรมไม่เห็นนะครับ 100% เลยครับไม่มีการโทรมนะฮะ
โอ้โหเหมือนทุเรียนทำใหม่เลยนะฮะ
ครับไออาหารพืชของเราเนี่ยจะ เพื่อนๆต้องลองใช้ครับนะเพื่อนๆต้องลองใช้ครับเพราะว่าหนึ่งไม่แพงนะ
อืม อืม ครับ
ตกลิตรละ50 ตังค์ครับลิตรละ1,000
ครับ
ลิตร500 บาทนะตกลิตรละ50 ตังค์ครับ
ครับ
แต่ว่าคุณค่าที่เพื่อนๆจะได้ คุณประโยชน์ที่ได้จากอาหารตัวนี้คุ้มมากครับคุ้มมากเลยครับ
โอ้ใบสวยมาก
นี่ครับทุเรียนกำลังที่ดูนะครับเนี่ยยังอยู่คือเราตัดลูกเบอร์กล่องไปแล้วยังเหลือบ้างนะยังที่เห็นนะ
ครับ ยังมีเหลืออยู่นะฮะ
ตัดไปแล้วครับก็สภาพสมบูรณ์อย่างที่เห็นนะครับเนี่ย
นี่ครับผู้ชมครับ
ครับ
เนี่ยยังอยู่เลยนะต้นนี้นะครับ
ครับ
ก็ขอบคุณคุณโรจน์มากๆครับสำหรับวันนี้นะคลิปวันนี้ถือว่าน่าจะมีประโยชน์กับผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับคุณโรจน์ครับสวัสดีครับ
ครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับติดตามคลิปหน้านะครับ
ครับครับครับผม